เกิดอะไรขึ้นมา ละมันอยากรู้นะเปลี่ยนฉันไปจากเดิม โอ๊ย จะเป็นเพียงแววตา ไบโพล่า จะเป็นเพียงแววตาของเธอทั้งคู่ใช้มาสะกดหรือเปล่า อาจเป็นดาวดวงใดใช้เธอมาหลอกเล่นกลเป็นไปไม่ได้ ออกจะงงคงเป็นเพราะเธอทำสับสนโอ้ยเดียวอยากรักเดียวอยากลืม
หูแทบแตก หูเหมียวเนี่ยแทบแตก
โอ้ยโอ้ย ทุกสิ่งเปลี่ยนไป เพราะเธอ เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอนหัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง เธอทำให้ฉันหลง ใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืน จะทนได้นานสักเท่า
พี่เมษาเจ้าของสวนกุหลาบ
ไหร หากคิดถึง โอ้ยหอย อยากจะกลืน อยากจะกลืนทำไม อยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ใครได้กลิ่น อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเพียงบอกรักเพ้อถึงฉันผู้เดียว ก็ระดมทนไปไม่ไหวใจมันวิวว่าไม่เจอคงขาดใจ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเธอ เปลี่ยนเพลง เพลงอันนั้นมันชื่ออะไรวะที่ผู้หญิงร้อง เดี๋ยวกันนะมันต้องมีท่อนเอาไว้ถามสักท่อนหนึ่งนึกก่อน ที่ผู้หญิงร้องอะไรเพียงเพียงสักอย่าง เพียง อะไรเกี่ยวกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพียงเพียงเพื่อนเพื่อน
เพลงอะไรเพียงเพียงเพื่อนเพื่อน
เพียงอะไรวะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวไว้นึกขึ้นได้ค่อยมาร้องแล้วกัน
เพื่อนสนิท
ไม่ใช่ จำไม่ได้อะเพียงเพียงเพื่อนเพื่อนไม่ใช่เพื่อนสนิทไม่ใช่เพื่อนสนิท
คำใบ้มีแค่เนี้ยเพียงเพียงเพื่อนเพื่อน
นึกได้แค่นี้ โจทย์ยากโจทย์ยากทำเพลงก็ไม่ได้นะนึกชื่อนึกเนื้อไม่ออก โอ้โห เดี๋ยวดูกันนะว่ามีเพลงอะไรอีก มีเพลงอื่นไหม
ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
ไม่ใช่ ใหม่กว่านั้นใหม่กว่านั้น
เพื่อนรัก
ไม่ใช่เพื่อนรักค่ะ ชื่อเพลงอะไรวะ
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
ไม่ใช่ชื่อเพลงมันไม่น่าเป็นเพื่อนนะแต่ในเนื้อเพลงมันมีคำว่าเพื่อน
<laughs> คำใบ้ใหม่นะหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะ เพลงอะไรวะ เครียดหัวแตกแน่คืนนี้
ทุกคน
หัวระเบิด
ช่วยกันส่งชื่อเพลงมานะคะ บานปลาย
ไม่ใช่
พอใจ
ไม่บานไม่บาน
เพียงความทรงจำ บ้านน้ำท่วมไหมครับ
ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมค่ะ
เหมียวพี่หิวอ่ะ
บ้านเหมียวไม่ได้อยู่ในกรุงเทพค่ะ
อยู่บ้านนอกค่ะชานเมือง
จะทันไหม จะทันหรือเปล่า
จะทันหรือเปล่า จะทันไหม
เครียดเลยอะ
จะทันหรือเปล่า
ที่ผ่านมา
ช่างมัน
แค่รักเธอยังไม่กล้า
แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัว เวอร์ชันอะไรอ่ะ
บางละจันบางละจัน
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจัน ช้าก่อน ถามว่าเมื่อกี้เนี่ยที่โดนเจ็บไหมเจ็บ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไปส่วนตัวฉันพอเข้าใจ พอเข้าใจ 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 และพอเข้าใจ เมื่อไหร่จะจบ มันชื่อเพลงอะไรวะ
เราจะทำตามสัญญา
มันเป็นเพลงที่ผู้หญิงร้องอ่ะ แต่ว่า
เป็นเพลงที่ผู้หญิงร้องนะคะทุกคน
เนื้อเพลงมันเป็นเกี่ยวกับแบบว่า เพื่อนอะ อะไรวะไม่น่านึกขึ้นได้เลย นึกได้ก็นึกไม่สุดด้วย พอทราบอายุควันตาละน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบแต่แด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 น้องอายุ30 30มาทำไมยังสวย ยังติ่งยังตึงตึงตังอ่ะน้องเอ๋ย อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋วแจ๋วจะจนหน้าจีบ เดี๋ยวต้องไปไหนเนี่ยต้องเข้าบ้านหรือ
ต้องเข้าบ้านค่ะ ต้องเข้าบ้าน มีคนถามว่าเอายาพาราไหม
ฉันดูเป็นคนปวดหัวเหรอ
สาวบางโพ
คิวโก้น่ะก็ผมจะก็สาวบางโพก็จริงๆตึ๊ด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  ยิ่งมีเสน่ห์เกินบางคำทำได้ไปทุกสิ่ง โอ้ย โอ้ยคิดถึงบางโพ มีไหมมีเพลงไหมมีเพลงอะไรอีกไหม
ทำไมรถติดขนาดนี้ฝั่งนู้นนะ โอ้จะไปถึงตลาดกี่โมง กำลังคิดอยู่ว่าทำไมพี่ภูไม่เข้าหลังบ้าน
ฮะ
กำลังคิดอยู่ว่าทำไมพี่ภูไม่เข้าหลังบ้าน
พี่ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะบอกเหมียวว่าพี่จะไปซื้อหมูซื้อไก่ซื้อผักซื้อเป็ดซื้อปลาไง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอไปก่อน
แวะไปดูก่อนก็ได้ แวะเฉยๆผ่านผ่าน ไม่ได้ซื้อไม่ได้ลงไปส่งให้ก่อน
เหลือลงตลาดก็ได้
ลงทำอะไรอ่ะ
เอาของไงคะให้พ่อออกมาเลยก็ได้
อ้าวเราไม่เข้าบ้านเหรอ
ให้เดี๋ยวให้เขาเอาใส่รถออกมาเลยก็ได้ แต่ตอนนี้เมียต้องปิดร้านก่อน
บ๊ายบาย
<laughs> มาให้พี่ภูร้องเพลงให้ฟังเฉยๆนะคะ
มาแบบแกล้งๆไง รู้ว่าทุกคนอยากฟังเพลง
โอเคเหมียวไปแล้วนะเหมียวจะต้องไปทำภารกิจอันใหญ่หลวง
เหมียวจะไปขายของ
บ๊ายบายนะคะ
เหมียวขายอยู่ที่นู่นเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนู้น
เนี่ยตรงเนี้ย ฮู้ฮู้ฮู้เงี้ย
<laughs> ไปก่อนนะคะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ อยากไลฟ์เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
เมื่อไหร่